เย้ ในที่สุดเราก็มาถึงสระตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือ short U sound นะคะ ซึ่งตามที่เราตกลงกันไว้ก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวสะกดเราจะอ่านออกเสียงตัว U เป็นเสียงอะกันค่ะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ อะเนอัน เซอะเนซัน เฟอะเนฟัน เบอะเนบัน เรอะเนรัน เนอะเนนัน อะเพอ up อะเพอ up เคอะเพอ cup เพอะเพอ pup อะเกอัก เฮอะเกฮัก รอะเกรัก เจอะเกจัก เบอะเกบัก เมอะเกมัก อาเทอัต เฮอะเทฮัต เนอะเทนัต เคอะเทคัต อะเบ up เทอะเบ ทับ เคอะเบ คับ รอะเบรับ เพอะเบ พับ อะเดอัด เมอะเดมัด เบอะเดบัด อะเมอัม เกอะเมกัม เมอะเมมัม The word families. The un family. Sun, fun, nun, bun, run. The ag family. Buck, juck, muck, ruck, huck. The off family. Cup, pup, rup, sup. The at and um family. Hut, nut, cut, mom, gum. The up and at family. Top, cup, rub, mud, but จบแล้ว ห้า ตัว สระเสียงสั้นทั้งหมดนี้คือพื้นฐานสำคัญที่เราจะไปต่อเนื่องในสระเสียงยาวแล้วก็สระคู่รวมถึงตัว blend ต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะมาพูดกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจและติดตามพวกเรามาจนถึงคลิปนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นฝึกฝนตัวเองแล้วก็ลูกหลานเพื่อที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ See you later. Goodbye.